RAI NANG LOENG สวัสดีครับ คนไทยในต่างแดนค่ายแรงในต่างชาติ วันนี้ก็ยังพาพี่น้องมาอยู่ในประเทศเกาหลีใต้คือเก่าครับ ครับบ่เสียเวลาครับ วันนี้ที่นนท์อีพาพี่น้อง หลายๆคนมาดูวิธีการอัดก้อนเห็ด ในเกาหลีกันว่าอีมีวิธีการอัดแบบไรนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยพี่น้อง ไป ครับหลักการทำงานก็อีมีปอกพลาสติกนะครับ เพื่อเอาไว้สวมปากถุงนะครับ จากนั้นทำการตีถุงออกนะครับ ตึงถุงให้ เห็นรูนะครับ ดึงตึงๆนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ให้เอาสำลีใยสังเคราะห์นะครับ มาปิดที่รูนะครับ มาดูวิธีการทำงานกันเลยครับ ก็อีมี คน อยู่หน้าเครื่องคนนึงนะครับ ก็อีเห็นอยู่นี่ก็อีเป็นเกาหลีนะครับ คนเกาหลี เอาถุงสวมนะครับ สวมปอก นะครับ จากนั้นก็เครื่องก็อีปล่อยขี้เลื่อยลงมานะครับ พอลงมาปุ๊บก็อีมีตัวกด ที่กำลังขึ้นลงอยู่นั้นนะครับ เห็นอยู่นั้นนะครับ เครื่องก็อีหมุนไปเรื่อยพี่น้อง พอกดปุ๊บก็อีดีดออกมาก็อีมีคนสวมปอกนะครับ คน ดึงถุงนะครับ ดึงปากถุงคนใส่สำลีนะครับ ถ้าทำหลายคนมันก็ ค่อนข้างอีสบายนิดนึงพี่น้องเอ้ยแต่ถ้า ตัวที่นนทำ คนสองคนมันก็อีเหนื่อยนิดนึงนะครับ ก็ แบบนี้เลยพี่น้อง นี่เลยไวยักยักพี่น้องเอ้ย ถ้าทำสองคนดีพี่น้อง เก็บบ่ทันนะ ทั้ง แหกทุ่งทั้งยกใส่รถพี่น้องเอ้ยยุงกบบัดหนึ่งอะ นานๆก็อีมีเท่าแกมาสวยทีนึงพี่น้อง ดูเอาเหอะ ทั้ง ดึงทุ่งทั้งใส่สำลีทั้งยกใส่รถเข็นรถออกเข็นรถเข้า โธ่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  สาเหตุที่บ่มีคนสวยก็เพราะว่าอีแบงไปยอดเชื้อเห็ดกันสองคนนะครับ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการอัดก้อนเห็ดนะครับ นี่เลยพี่น้อง อัดหมดวันพี่น้อง อัดให้เต็มซ่องตู้พี่น้องครับ พอเต็มชั้นก็ยกขึ้นนะครับ อีเป็นลิฟต์ขึ้นลงได้พี่น้อง แบบนี้เลยครับ พอเต็มก็เข็นรถออกเปลี่ยนคันไหมแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็อีเอาเชื้อเห็ดเข้าตู้แล้วพี่น้อง นี่เลย ตู้ก็มีตู้หนึ่งตู้สองนะครับ ซึ่งเชื้อเห็ดก็ อีใช้ระยะเวลาในการอบ1 คืนนะครับพอเช้ามาก็ ทำการยอด นะครับพี่น้องครับนี่เลยวิธีการ อัดเชื้อเห็ดนะ อัดก้อนเห็ดนะพี่น้องนี่เลยครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมและนี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่มีโอกาสได้เอามาฝากพี่ฝากน้อง ว่าประเทศเกาหลีกับบ้านเฮา มีวิธีการแตกต่างกันแบบไหนนะครับก็หวังว่าคงอีเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายสำหรับพี่น้องหลายต่อหลายคนนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาดูคลิป ไร่นางเลิ้งนะครับ ก็อาจเอาไปประยุกต์ใช้บ้านเฮา ต่อไปเนาะครับเนาะยังไงก็ฝากพี่ฝากน้อง ที่ได้เข้ามาดูฝากขินฝากดัดไร่นางเลิ้งไอ้เด้อครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับที่นนท์ไอ้เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ครับโอกาสหน้าเดี๋ยวที่นนท์อี พามาดูเชื้อเห็ดในเฮากันว่าใช้ระยะในการบ่มเชื้อ กี่เดือนนะครับ มาดูกันครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องทุกคนเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย